เจอด้วงกว่างอีกแล้วครับท่านผู้ชมแอบนะตัวนี้ นี่นี่นี่ แอบ แอบ แอบนะครับผมนี่อยู่ตรงนี้กำลังกินนะครับผมนี่ นี่ มีอีกไหมเนี่ย ดูครับ ลองแจนะครับ เอาตัวใหญ่ๆมา มีอีกไหมครับเนี่ย เฮ้ยข้างล่างนี่ตัวใหญ่ที่รัก เนี่ยมันแอบ จริงมันแอบ
ไหนไหนไหน
จับกล้องให้เขาจับกล้องให้เขา จับกล้องให้เขา ข้างล่างนี่ตัวใหญ่ มีไหมเนี่ย นี่ได้เห็นไหม นี่น่ะ เฮ้ย เนี่ย เดี๋ยวจับมาให้ดูนะท่านผู้ชม
ใหญ่ด้วย
อู้เขียว ใหญ่ไหม
ใหญ่ด้วย
โอ้พอใช้ได้นะท่านผู้ชมดูดิ
ได้อยู่
นี่โอ้โห
กลางกลาง
กลางๆโอ้กี่อยู่นะครับ
กลาง
นี่ปล่อยมันไว้แบบนี้นะ ตัวเล็กไม่เอา เอาตัวใหญ่ๆอย่างเดียวเฮ้ย
เอา
เหี้ย
มันบอกว่า จะเอาฉันโผล่ขึ้นมาทำไมชุชาแอบอยู่เนี่ย
จริง
แม่ง
โอเคนะครับเดี๋ยวถ้าเจออีกเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกนะครับไป